อรุณสวัสดิ์จ้า ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 เรากำลังเตรียมตัวจะเดินทางจากจังหวัดลำปางไปจังหวัดพิษณุโลก เพื่อที่จะไปสักลายมือเศรษฐีรับความปังรับความเฮงรับออเดอร์ล้นเหลือ กับพระอาจารย์ขวัญที่วัดทับยายเชียง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งแผนการของเราในวันนี้นะคะ เราจะต้องใช้เวลาเดินทางจากลำปางไปพิษณุโลกเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆระยะทาง 210 กิโลเมตรนะคะ แล้วเราเนี่ยจะไปรับความปังความเฮง กับพระอาจารย์ขวัญด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ กระเป๋าก็ขึ้นรถแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเดินทางแล้วจ้ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พิษณุโลก ก่อนที่เราจะวางแผนเดินทางไปพิษณุโลกเนี่ย เราได้โทรไปที่วัดไปสอบถามรายละเอียด ขั้นตอนการเตรียมตัว การจองคิว แล้วก็แผนการเดินทางทั้งหมดไว้แล้วค่ะ ได้รายละเอียดข้อมูลมาอย่างนี้ คือที่วัดทับยายเชียงเนี่ยจะรับสักทุกวัน ยกเว้นวันพุธ แล้วก็วันพระค่ะ และวันที่มีกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งทางวัดก็แจ้งว่าถ้าทางให้ดีให้โทรมาดูก่อน โทรมาเช็คก่อนว่าวันไหนสักไม่สักจะได้ไม่ต้องมาให้เสียเวลา โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่วัดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาจุดลงทะเบียนก่อน ว่าจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนยังไง ไปลงคิวที่ไหนเนาะ เพื่อนๆกำลังลงคิวกันอยู่
ที่เขียนนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่ไง
อันนี้นะเท้าใช่ไหมอันนี้เข้าสักเลย
เข้าไปในเลย
จุดธูป5 ดอกยัง
ยังครับ
จุดธูปก่อน
จุดธูปเราเข้าไปเลย
จานนี้แหละ
อยู่ตรงไหนมา
จุดธูปตรงนี้5 ดอก
คุยก็
แล้วก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน1ชุดเอาไว้มาไว้ตรงนี้จุดธูปนี้5 ดอก
ไม่ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนท่านละ1ชุดนะ แล้วรอฟังประชาสัมพันธ์เรียก
มาด้านนี้เลยค่ะรับจาน
เจอเลยนะครับรอบบ่ายนะครับ1 ถึง 25ติดต่อรับจานคิวและไปเตรียมซื้อดอกไม้ธูปเทียนท่านละ1ชุด ดอกไม้ธูปเทียนชุดนี้เอาไว้พบพระอาจารย์นะครับ หมดชุดนี้มือสักจะขอพักกินข้าวนะครับ จุดธูป5 ดอกหมดเลยเนาะ ก่อนที่จะพักกินข้าวนะครับเอา1 ถึง 25ก่อนนะครับเมื่อท่านได้จานคิวไปแล้วสิ่งที่ท่านต้องจัดเตรียมเข้าพบพระอาจารย์ก็คือ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนท่านละ1ชุดนะครับดอกไม้ธูปเทียนก็เดินลงไปเลี้ยวขวาไปที่ร้านข้าวในวัดนะครับซื้อ1ชุด เตรียมไว้ท่านที่จะสักทุกท่านอย่าลืมจุดธูปไหว้ปู่ฤาษี5 ดอกด้วยนะครับ เชิญเลยครับ1 ถึง 25มาติดต่อรับจานคิว นะครับดอกไม้ธูปเทียนหากอยู่ในถุงนะครับเอาไว้แบบนั้นก่อนนะครับสักเสร็จค่อยดึงออกจากถุงเพราะว่าเกรงว่าแผ่นทองจะหล่นหายนะครับ เชิญเลยนะครับ รอบบ่ายคิวที่1ถึง25มารับจานคิว เพื่อไปจัดเตรียมไว้ พอถึงเวลาเรียกเข้าสักจะประชาสัมพันธ์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่นี่เป็นยันโคตรรวยนะคะ
นี่ค่ะพี่มานพ
เนี่ยถ้าเขาพิกุลเขาเรียกว่ายันโคตร
เดี๋ยวถ้าสนใจอยากหาข้อมูลก่อนเดินทางก็ติดต่อเบอร์พี่มานพได้เลยจ้า
ยินดีครับยินดี แต่จองคิวให้ไม่ได้ครับ แต่อำนวยความสะดวกเรื่องงานคิวให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ครับฝากผมไป
ยิ่งไวยิ่งปล่อยปลาก็ยิ่ง
เราพระอาจารย์ขวัญนี่สักด้วยตัวเองปะคะ
ไม่ครับ ตอนนี้ช่วงนี้ลูกศิษย์สักครับสักให้แล้วอาจารย์ก็ไปลงแต่ได้พบอาจารย์ทุกคนนะ
อ๋อได้พบอาจารย์ทุกคนอาจารย์ก็จะลงคาถาให้แต่ว่าลูกศิษย์จะเป็นคนสักให้
ถูกต้องครับ ทุกคนต้องพบพระอาจารย์
แต่ทีนี้
ของตัวเองก็คือเหมือนเส้นวาสนาเหมือนจะขึ้นนะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะ
เราจะสักตรงไหนแล้วมีคนดูลายมือให้ไหมคะว่าเปิดเส้น
มีครับ
ต้องให้ดอกพิกุลหรือเปล่าแต่อย่างพี่มานพอ่ะ
เปิดทรัพย์เส้นเปิดดวงเส้นรับทรัพย์อย่างเงี้ยก็คือจะมีคนดูให้ใช่ไหมคะ
อาจารย์ไม่ให้เส้นวาสนาเพราะว่าครบครึ่งแล้วอย่างของพี่มานพดู มือข้างขวาเขา
อ๋อ
เขาก็จะได้ดอกพิกุลดอกใหญ่เลย
อ๋อผมมีเส้นนี้มีเส้นนี้
อาจารย์ให้แค่นี้พอฮอตแล้ว
นั่นแหละลูกศิษย์ก็ดูให้เลย
ฮอตแล้ว
แล้วปังแล้ว
ปังแล้วพี่มานพปังไปแล้วหนึ่ง พี่มานพปังไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวมือสักก็ดูให้
ต้องให้มือสักเขาดูแต่ตัวเองว่ามีสมบัติมีเงินทองเยอะแยะก็ต้องการชื่อเสียงโด่งดังสิ
ใช่ค่ะ
ก่อนมาจุดธูปห้าดอกแล้วยังไหว้พ่อปู่ก่อน
อ๋อ
ค่ะทุกคน
แล้วเมื่อกี้ได้จุดกันยัง
ยังเลยค่ะ
ต้องจุด
มาถึง
ยังเลยค่ะ
ค่ะมาถึงต้องจุดพ่อปู่ก่อนเลยค่ะจุดธูปห้าดอก
หาพระปู่เลยจุดพระดอกศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
จะมีเรื่องแบบ
เอาเลย
โอ
ตัวเองอยากได้
แปลกๆเรื่องแบบ
อ่ะ
อะไรอยากทำอะไรวันนี้จะได้ราบรื่นโอเคครับ
งงๆเรื่องแบบที่มันไม่น่าเชื่อ
พี่แล้วหนูต้องสั่ง
ทูบตรงนั้นเลยค่ะ
อันดับแรกถ้ามาถึงที่วัดนะคะต้องรีบมาไหว้พ่อปู่ก่อนเลยค่ะนะคะพ่อปู่เปิดบุญบารมีค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตไปไหว้พ่อปู่ก่อนนะจุดธูป5 ดอกบอกพ่อปู่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรอยากได้อะไร ขอพรท่านจะได้สมพรปรารถนาค่ะ ที่วัดนะคะจะมีดอกไม้ธูปเทียนบริการให้อยู่นะคะจนจุดที่บูชาพ่อปู่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเอาธูปกันเลยค่ะ อะค่ะตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือมีน้องอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่บ้านใกล้ๆวัดเนี่ยเขามาลงคิวให้เมย์ก่อนก็ได้คิวจองเอาไว้ว่าเป็น7คนสุดท้ายของวันนี้นะคะก็จะเป็นทีเมย์แล้วก็พวกเพื่อนๆก็จะได้7คนสุดท้ายของวันนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่วัดก็แจ้งว่าให้มาตอน6 โมงเย็นและเดี๋ยวจะให้เข้าพบพระอาจารย์ก็จะมีคนสักทั้งหมด2คนแล้วก็มีพระอาจารย์สักด้วยผู้หญิงก็จะมีศิษย์ของพระอาจารย์เป็นคนสักให้ส่วนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยพระอาจารย์จะสักให้นะคะ ทีนี้ส่วนค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่ทราบมาเนี่ยก็คือว่ามีค่าบายศรี120นะคะค่าดอกไม้ธูปเทียน45 บาท แล้วก็ค่าเปิดเข็ม500ส่วนค่าสักอะค่ะก็จะคิดเป็นจุดจุดแรก500 บาท2จุด800 3จุด 1,200 4จุด 1,500 5จุด 2,000 อันนี้ยังไม่รวมค่าเปิดเข็มนะคะ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็จะต้องคุยกับมือสักแล้วก็พระอาจารย์อีกทีนึงว่าถ้าเราสักหลายจุดหรือว่าจะเพิ่มตรงไหนอยากเสริมดวงเรื่องอะไรก็เดี๋ยวคุยกับพระอาจารย์อีกทีนึงค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเมย์ก็ กำลังจะออกไปหาข้าวทานค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวบริเวณใกล้ๆแถวนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งตอน6 โมงเย็นที่วัดค่ะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เมย์กำลังเดินจะไปจากที่พักก็คือ ตรงนี้ก็คือ บริเวณวัดค่ะ บริเวณวัด แล้วก็ที่พักอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ติดกับวัดเลยเนี่ยกระจูรั้ววัด ก็เดินมาได้เลยค่ะ ตามแผนการเดินทางของเราก็คือจะมาถึงแล้วก็พักหนึ่งคืน เพราะเราอะจะรู้ว่าจองวันนี้ได้สักวันรุ่งขึ้น แต่โชคดีที่ว่าเราเนี่ยมีน้องมาจองคิวให้ก่อน เราก็เลยได้สักวันนี้เลย และเมย์เนี่ยก็จองที่พักเอาไว้แล้วค่ะ แล้วที่พักเนี่ยติดกับวัดเลยค่ะ ก็คือเดินด้วยกันเดินทะลุถัดมากันได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะเนี่ยเมย์เดินออกมาจากวัดเนาะกำลังเดินจะถึงเนี่ยถึงที่พักละ นี่ค่ะที่พักเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นกระโจมกระโจม แล้วก็มีโดมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็ถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ชื่อ The White House 8 Cafe ค่ะ ที่พักเป็นกระโจมกระโจมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่พักของเราค่ะ เป็นโดมแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโดมแบบกระโจม บรรยากาศก็ชิลๆดีนะคะ ท้องเหมือนท้องนาคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่หนึ่งคืนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าได้คิวแล้วค่ะ ให้รีบเข้ามาที่วัดได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ถึงที่วัดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาแจ้งว่าของเราอ่ะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปภายใน ก็เลยจะต้อง ถ่ายรูปได้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังก็แล้วกันเนาะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะ ก็สักกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างรอพระอาจารย์ทำพิธีลงคาถาให้ค่ะ ปังไม่ไหวแล้วจ้าแม่ ตอนนี้ก็คือสักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ เจ็บไหมล่ะใครไม่เจ็บบ้างบอกสิ
เจ็บทุกคนเจ็บจนไม่เจ็บเนาะ
เออ
มันเจ็บจนไม่เจ็บแล้ว
เอามือนี้ขึ้นมือเดียว
ทำไมอ่ะ
ใครไม่เจ็บบอกสิใครไม่เจ็บบอกเลย VIP นี้ใครไม่เจ็บ
สั่นอ่ะ ดูจากมือการสั่น เดี๋ยวให้หมอถ่ายนี่
โอเค
ถ่ายรูปหน่อย แล้วตั้งนะ
นี่เรียบร้อยแล้ว เส้นวาสนาพระอาจารย์สักให้ โอเค
ค่อยชั่ว อ๋อลืมกระเป๋า
อ๋อใช่กระเป๋าหนูนี่หนูลืมกระเป๋าแล้วนี่ค่ะ
กลัวเป็นระเบิดไม่กลัวเป็นอะไรแล้ว
ลาแล้วค่ะท่านสวัสดีค่ะ
โชคดีโชคดีให้รวย
ตอนนี้ก็สักกับพระอาจารย์ขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้เส้นรวยมาหนึ่งเส้น
เราปิดประตู
ปิดประตูพระอาจารย์ขวัญบอกว่าให้ไปปล่อยปลา108ตัวทุกวันเสาร์เพราะว่าไม่เกิดวันเสาร์ไปทำบุญปล่อยปลาแล้วก็ต้องเป็นปลาที่เขาจะไปทำอาหารนะคะแล้วจะเฮงเฮงจะได้ปังปัง เพราะว่าสักแค่นี้พอแล้วพระอาจารย์ดูให้กับมือเลย